สวัสดีค่ะ สวัสดีเด้อค่ะเด้อสวัสดีปีใหม่เนาะค่ะพี่น้องเนาะตอนนี้อยู่บ้านเฮาอยู่ศรีสะเกษบ้านเฮาเนาะค่ะ อันน่ะอยู่อิตาลีอันกับบ่ค่อยได้เฮ็ดวิดีโอสวัสดีปีใหม่สุขุสุคนเด้อค่ะเด้อ อันนี้อันก็กลับมาบ้านเฮาเมืองไทยบ้านเฮาได้สองสามเขาสามมื้อ กะกะมีแห้งในนิดนึง <laughs> ก็ยังเหนื่อยอยู่เนาะค่ะเนาะเพราะว่าลงมากะแล่นนั่นเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่หลายอย่างเนาะ ไอ อันก็เลยว่ามื้อนี้ก็โอเคขึ้นได้น้อยๆอันก็เลยว่าจะมาเฮ็ดวิดีโอเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เฮ็ดวิดีโอกันหลังจากที่บ่ได้เฮ็ดวิดีโอไปโดนเพราะว่าอันไปอยู่อิตาลีอันก็ ไปซอยปู่น่ะดูแล อ่าแม่ย่าโดยเฉพาะเนาะค่ะพี่น้อง อันนี้ เมืองอันสิให้เมืองค่ะพี่น้องอยากโชว์ค่ะ กล้วยที่อันปลูกเองค่ะกล้วยน้ำว้าเตี้ยค่ะพี่น้องเมืองแน่เนี่ย เพราะว่าอันมาหอดนะกล้วยมันแก่แล้วเนาะค่ะกับว่าท่านได้ตัดลงจากต้นอ่า อ่า ต้นนี้เป็นเป็นหวีที่ว่าสุกคาเครือค่ะพี่น้องหน่วยบางใหญ่หนึ่งนะ กล้วยธรรมชาติเด้อค่ะพี่น้องบ่ได้ใส่หยังบ่ได้ใส่ปกติเขาก็บ่ได้ใส่หยังดอกกล้วยแต่ว่าอันภูมิใจว่า ปลูกกล้วยอ่ามาอยู่บ้านหลังนี้เพิ่งปลูกปลูกกล้วยได้กินแต่แรกเนาะหมายถึงว่าเฮาเอามาปลูกกำลังได้กินแบบนี้นะคะเนาะก็เฮาบ่ได้ปลูกโดนบ่ได้จักเดือนก็ได้กินแล้วค่ะพี่น้อง เนี่ยอันจำบ่ได้ว่าอันปลูกทุกปีว่ามันก็ได้กินละ เนี่ย อันนี้เป็นเป็นหวีที่สุกคาเครืออันก็กินจะว่าเกือบหมดละหวานแล้วก็แซ่บนำเนาะค่ะพี่น้องมึง มันอ่า บัดนี้เฮาก็ตัดตัดอ่ามันได้หกหวีเนาะทั้งหมดตัดแล้วก็เอาวางไว้มันก็สุกเองนะวางไว้สองมื้อก็สุก ตัวนี้สุกคาเครือเนี่ย สุกสุกได้เล่าเท่าจะสุกเท่าที่อยู่บ้านเราเนาะค่ะพี่น้องเนาะ อันอ่าได้หกหวีทั้งหมดเนาะหน่วยอวบแล้วก็อ้วนเป็นกล้วยเตี้ยเนาะค่ะพี่น้องอันคิดฮอดสุกคนนะคะแต่ว่าอันบ่มีเวลาเฮ็ดวิดีโอเนาะค่ะพี่น้อง เนี่ยอยากโซ่อีกอยากโซ่อีกอันอันนี้เพิ่งเก็บมาบางนึงหัน หอมค่ะทวด ทวดอันแม่ทวดแล้วปลูกผักเดี๋ยวมื้อหลังสิพาไปเฮ็ดวิดีโอกับทวดเนาะ ปลูกผักอัน หอมบัวกับผักชีเนี่ย อันว่าสิเอามาเฮ็ดข้าวต้มมื้ออื่นเช้าเนาะข้าวต้มซื่อๆแหละจะใส่แต่ไข่บ่ได้ใส่หมูใส่หยังดอกค่ะพี่น้องอืม บักเขือ บักเขือเก็บมาหลายแม่เก็บมาให้กินสองรอบละ เออแล้วรอบหนึ่งละบักหลายหนึ่ง นะ บักเขือเฮือนทวดนั่นแหละ เราก็เก็บกินเรื่อย เดี๋ยวสิลองกินให้มึง อืมอ่อนค่ะพี่น้อง บ้านเฮา เอาอนุญาตค่ะ อากาศกำลังดีบ่หนาวแห้งแล้วก็บ่ร้อนแห้งเนาะค่ะเพราะว่าช่วงนี้เดือนมกราเนาะค่ะพี่น้อง อืม ตอนเช้าสิหนาวแหน่หน่อยๆอืม กล้วย กล้วยธรรมชาติบ้านหมายถึงว่าบ่ได้ใส่หยังใส่แต่ฝุ่นขี้งัวแล้วก็ รดแต่น้ำค่ะพี่น้องนะ แต่จริงอันจะไปหุงข้าววันมื้อนี้อันรับรถถังมาเนาะแล้วก็ อันก็สิไปอันนั้นสุมไฟอยู่หลังบ้าน ต้ม อ่าต้มโครงไก่ให้รถถังกินเนาะแล้วก็แบบว่ามีน้ำซุปกับโครงไก่แล้วก็หุงข้าวให้นางเนาะ รถถังก็คือว่าหมาหมานั่นแหละเนาะค่ะหมาอยู่บ้านเนาะ เวลาเฮาบ่อยู่อ่า บ่อยู่เพิ่นก็ไปอยู่บ้านน้องขีบแต่ว่าส่วนมากเพิ่นก็คันเวลาเพิ่นเบื่อเพิ่นก็สิแล่นไปอยู่บ้านบ้านทวดเนาะค่ะพี่น้อง อย่างสิพาเมือง กล้วยหน่วยงามงามค่ะพี่น้องเหลือใจเนี่ย นี่แหละมาอยู่บ้านทุ่งนานี่อันกำลังกับเอามาปลูกก็ได้กินเลยเนาะค่ะพี่น้องกล้วย หอมค่ะหวานนำ อืม อืม หวานแซ่บค่ะพี่น้อง กล้วยออกอ่าหวีแรก หมายถึงว่าเครือแรกเนาะ อันนี้เป็นหน่วยแฝด พี่น้องเคยสงสัยบ่ว่า กล้วยหวีหนึ่งมันมีจักลูก อันก็บ่เคยนับเพราะเทื่อหนึ่งสอง สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองตัวนี้สิบสอง มีหักออกอีกบ่ ก็บ่รู้คือกันหรือว่าสิเป็นสิบสามสิบสี่ตัวนี้มันหักออกสอง เป็นไปได้ เดี๋ยวเอาวินัยมานับมึงเนี่ย หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสี่ สิบสี่ สิบสี่ลูก กล้วยหวีหนึ่งมีสิบสี่ลูก อันเนี้ยยายเราก็มาตัดลงให้เนาะค่ะเดี๋ยวนับมาหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่ เออแมนค่ะพี่น้อง ถูกต้องราคาเออมันก็มีซ้ำกันมันมีสิบสี่ลูกอันบ่เคยนับเพราะเทื่อว่ากล้วยกล้วยอ่าหวีหนึ่งน่ะมันมีจักลูกเนี่ยเกิดมาจนอายุเนี่ยป่านนี้ละสี่สิบกว่าล่ะ อืม มีความสุขอีหลีค่ะพี่น้อง หวานแซ่บ อืม โอ้ย อืม คือ เวลามีหลายก็บ่อยากกินเนาะค่ะ เวลา อันนี้มันกำลังลงมา มันกำลังตื่นอยู่แบบคือคือแบบว่ากำลังมีความสุขกับอีหยังที่เฮาบ่ได้กินดน ไปอยู่พุ่นกินแต่แบบสปาเกตตี ขนมปังสปาเกตตีหลายค่ะพี่น้อง นะ เดี๋ยวอัน อันจะขออนุญาตออกไปนี้ก่อน <coughs> ไปอันนั้นให้รถถังพุ่นรถถังถ่ายอยู่หน้าบ้าน สิไปต้มมันนั้นให้รถถังก่อน ไปต้มกระดูกไก่ให้นางก่อนพุ่น <laughs> เดี๋ยวมื้ออื่นสิอาบน้ำให้เพิ่นเนาะค่ะพี่น้องเนาะ อันสิขออนุญาตหุงข้าวแล้วก็ออกไปต้มกระดูกไก่เนาะค่ะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวจังใดก็ค่อยพ้อกันวิดีโอหน้าเนาะค่ะ อันกลับมาแล้วอันก็จะพยายามเฮ็ดวิดีโอลงเรื่อยๆค่ะ จังใดก็สวัสดีปีใหม่สุขุสุขคนคิดฮอดกันคือเก่าเพียงแต่อันไปอิตาลีอันบ่มีเวลาอีหลีค่ะพี่น้องอันเหนื่อยแล้วก็ งานหลายเนาะค่ะเฮาเฮ็ดหยังหลายอย่างเนาะค่ะพี่น้องเนาะไปอยู่บ้านปู่บ้านย่าเนาะค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวพ้อกันวิดีโอหน้าบ๊ายบายค่ะ รักษาสุขภาพ บ๊ายบาย